สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ ทุกคนนะคะ แนวทางตำลาวของเรานะคะตำลาวของเรางวดนี้นะคะแอดทำชุดบนเสร็จด้วยเลย ก็เลยให้ดูชุดบนด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ มาดูกันเลยนะคะ แนวทางตัวนี้นะคะ เป็นแนวทางสองตัวล่างนะคะสองตัวล่างหลักร้อยนะคะ แล้วก็สองตัวบนนะคะ ชุดเต็มค่ะ ชุดเต็มนะคะ ลองคัดเอาเลือกเอานะคะ แอดเน้นสี่ศูนย์ห้าศูนย์ไปออกห้าน้อยเมื่อค่ะทุกคนนะคะ แต่ว่าชุดเจาะล่างนะคะ ชุดเจาะล่างเข้าดีอยู่ด้วยค่ะ ถ้าเอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก เอ่อสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ชูคู่นะคะยี่สิบสี่คู่ โอ้ยี่สิบสี่คู่ก็หลายเติบเนาะทุกคนเนาะไปกลับนะคะ คุ้มอยู่บ่ <laughs> เอาผ้ากันตัดเอานะคะ ตัวไหนที่เข้าแต้มนะคะ เข้าไปแต้มเจ็ดนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ เข้าแต้มเจ็ดนะคะ ทุกคนนะคะ เข้าดีดีนะคะ แต่ว่าเน้นไม่ได้นะคะ งวดนี้เน้นไม่ได้ค่ะ ทุกคนมันก็เข้าของมันค่ะมาตัวกลับนะคะ หลักร้อยของเรานะคะ หลักร้อยของเราไปหลักสิบนะคะ หลักร้อยไปเดินหลักสิบค่ะ ทุกคนนะคะ งวดนี้นะคะแอดจะให้ชุดบนชุดล่างด้วยกันไปเลยนะคะ ชุดเต็มนะคะไหนๆก็ทำเสร็จแล้วนะคะทำเสร็จนะคะ ชุดเต็มของเรานะคะ ทุกคนนะคะ ชุดเต็มนะคะทำเสร็จแล้วนะคะ ก็เลยจะให้ เอฟ ซี ดูเลยนะคะ ชุดบนก็เข้าเจ็ดเจ็ดนะคะ ชุดบนไม่พลาดนะคะ เป็นชุดเต็มนะคะ ช่วงนี้ชุดบนเดินดีนะคะ เสียดายนะคะ ที่หลักร้อยไม่ได้ค่ะ โอ้ถ้าได้หลักร้อยงวดก่อนนี่ได้สามตัวตรงสุดใหญ่เลย เสียดายสองงวดละค่ะ ทุกคนนะคะ สองงวดแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้เป็นงวดเก่าเนาะมาดูงวดนี้กันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเวลานะคะนี่เห็นบ่ชุดบนนะคะ ชุดบนชุดเต็มมันก็เข้าเจ็ดเจ็ดนะคะ แอดให้ดูทั้งชุดบนชุดล่างเลยนะคะ คลิปนี้นะคะ แล้วก็หลักร้อยนะคะสามแนวทางนะคะ ทุกคนนะคะ คลิปนี้เป็นสามแนวทางเราปล่อยเลยนะคะ เพราะว่าแอดเพิ่งทำใหม่ๆสดๆเสร็จๆแล้วนะคะ เสร็จร้อนๆเลยนะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นนะคะ เจอกันในชุดสรุปนะคะท่านที่บอกว่า โอ้ย จะเป็นหลายแนวทางค่ะกว่าสรรหาบ่เจอเนาะทุกคนเนาะ เอาลองเบิงค่ะลองเบิงเด้อค่ะ ทุกคนนะคะ มาดูกันนะคะ งวดนี้แอดจะให้ตัวไหนอะไรยังไงนะคะ เราก็มีสถิติให้ดูนะคะ มีสถิติหลักร้อยให้ดูมันไปเดินหลักสิบนะคะ มันก็ถือว่าเป็นเด่นล่างได้เลยเนาะทุกคนนะคะ แต่ว่าไปเดินหลักสิบนะคะ น่าเสียดายจังเลยนะคะ อ่ะไปหลักสิบสองงวดละค่ะ ทุกคนนะคะ ไปหลักสิบสองงวดแล้ว หลังจากที่มันเดินหลักเอ่อร้อยมาห้างวดนะคะ มันก็ไปหลักสิบนะคะ ทุกคนนะคะ งวดนี้นะคะเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะคะ ยังยังเอา <laughs> สมมติสถิติข่อยคือนอนแอ่งแง่งแนวเนี่ยเอาไหมค่ะ เปิดไมค์กัน มีมีเอ่อสถิติหลักสิบเอ้ยหลักร้อยนะคะ หลักร้อยแล้วก็สิบหน่วยล่างนะคะสิบหน่วยล่างค่ะทุกคนนะคะ หลักร้อยของเรางวดนี้นะคะ ให้ไปที่เก้าศูนย์หนึ่งนะคะเก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่นะคะเก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่นี่เลยนะคะเก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่อ้าวแคปเลยนะคะ หลักร้อยของเรางวดนี้ได้แบบนี้นะคะเก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ชุดล่างนี้เข้าดีนะคะ แต่ว่าเป็นชุดเต็มนะคะ เอฟ ซี ลองไปคัดเอาตัดเอาเด้อค่ะ ลองไปคัดเอาตัดเอาสิเฮ็ดแนวใดนะคะ ชุดล่างนี่มันก็ไม่พลาดนะคะ มาตัวกลับนะคะ มาตัวกลับแล้วก็มาตัวเด่นนะคะ แต่ว่าแอดกับเน้นได้บ้างนะคะ เน้นได้บ้าง เน้นไม่ได้บ้างนะคะ ตามภาษานะคะ เอฟ ซี ก็ลองพินิจพิจารณาวิเคราะห์กันเบิ่งนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามกันไปนะคะ สูตรเม็ดเดียวก็นู่นละค่ะ เออ ให้แอดคิดซะก่อน อัน <coughs> ซีรีส์ก็ม่วนม่วนค่ะทุกคนบ่เป็นอันทำการทำงานเลยนะคะ ดูแต่ซีรีส์นะคะบ่ต้องถามหาแอดดอกแอดไปอยู่ไสคือบ่น่ะห่วยเบิ่งแต่ซีรีส์แล้วก็นอนแล้วก็กินค่ะช่วงนี้ค่ะวัยเจริญเติบโตนะคะ ทุกคนนะคะเก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่เอานี่นะคะ ชนนะคะเก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะ เด่นนะคะเก้าศูนย์หนึ่งสองแอดเน้นไปที่ศูนย์หนึ่งสองนะคะแอดเน้นไปที่ศูนย์หนึ่งสองจะสิเน้นถือบ่ถือเอาว่ากันไปค่ะ ตามสูตรตามแนวทางนะคะ ทุกคนนะคะ ตามสูตรตามแนวทางเนาะมาดูนะคะ ชุดสองตัวล่างนะคะ เอาแคประบอกเอาเดี๋ยวเดี๋ยวถ่าย เอฟ ซี เพิ่นแคปสัก <laughs> หลักร้อยนะคะอ่ะตามนี้เลยนะคะอ่ะแคปเอาค่ะ เรามีหลักร้อยมีสองตัวล่างแล้วก็มีสองตัวบนให้นะคะสองตัวบนชุดเต็มนะคะ ชุดเต็มจ้ะชุดเต็มจ้ะชุดเต็มนะคะ ชุดเด่นนะคะ ทุกคนนะคะเอานี่เด้อค่ะนี่เด้อค่ะ ทุกคนนะคะ เหลืออะไรนะคะ ยังไม่ได้อัดคลิปสองตัวสองตัวล่างชุดเต็มนะคะสองตัวล่างชุดเต็มนะคะ ทุกคนสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะคะอ่าหน่วยล่างนะคะเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่เนาะสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่งสามสองสามสามสามสี่นะคะสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่สี่ห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่หกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่นะคะเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่นะคะแปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่นะคะ ก็ได้ตามนี้นะคะทุกคนนะคะแอดก็เน้นไปที่เก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะ เราเด่นงวดก่อนนี่เข้านะคะ งวดก่อนนี่เข้าเอ่อหนึ่งหกหกหนึ่งตัวกลับนะคะ แต้มเจ็ดค่ะ งวดก่อนนี่เข้าแต้มเจ็ดนะคะ ทุกคนนะคะ งวดโอ้สายแต้มนะคะ สายแต้มไม่พลาดเลยนะคะ แต้มเขาโอ้ยอึ้งทึ่งจึ้งนะคะ งวดก่อนนี่สายแต้มกรีดกราดกันใหญ่นะคะไผตัดแต้มตัดยังก็ลองพิจารณากันเอานะคะ ดับก็เอาอยู่หมดทุกสูตรงวดก่อนนี่ถือว่าฟลุกนะคะ งวดนี้นะคะ เดี๋ยวแอดทำให้นะคะ เดี๋ยวทำให้อัดคลิปให้นะคะ สายแต้มก็ดีนะคะแคปเลยค่ะสองตัวล่างนะคะ เราก็จะเน้นไปที่ เก้าศูนย์หนึ่งสอง นะคะ ขอให้เน้นถูกตัวนะคะ เอามีหนึ่งสี่พอดีค่ะทุกคนหนึ่งสี่หวยเลขฟันพอดีได้สี่หนึ่งนะคะ เอาสี่หนึ่งสองจับจุ่มใส่กัน <laughs> อ่ะมาดูชุดบนกันนะคะ อันนี้เป็นชุดล่างค่ะ แคปเราบ่เอาให้แคปซะก่อนชุดล่าง เดี๋ยวเจอกันกับชุดสรุปคืนนี้นะคะ ชุดสรุปคืนนี้นะคะ มีให้แน่นอนค่ะ ใครว่างๆนะคะ ทุกคนนะคะนี่เนาะหลักร้อยนะคะ อันนี้สิบหน่วยล่างนะคะ เราจะเอาตัวที่เน้นนะคะ ตัวที่เน้นสี่ตัวนะคะ ทุกคนเก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะ เป็นสิบหน่วยล่างค่ะ ทุกคนนะคะอ่าแสดงว่าสิบหน่วยล่างมีเก้าศูนย์หนึ่งสองบ่เอาไปชนกันกับสิบล่างหลานไม่เนาะนะคะแอดก็ไม่ค่อยได้จับสังเกตนะคะ ทุกคนก็ดูเอาเด้อแอดชอบลั่นคู่ค่ะแอดชอบไปแต่สูตรตัวเองนะคะ <laughs> สูตรร้านก็ดูเทียบเป็นแนวทางกันเอานะคะ เอาเบิ่งกันเอาเด้อทุกคนนะคะอ่ามาดูสองตัวบนชุดเต็มนะคะสองตัวบนชุดเต็มของเรานะคะ ทุกคนนะคะห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ สิบบนนะคะสิบหน่วยบนนะคะ ทุกคนนะคะอ่ะหน่วยบนโอ้ยสิบบนห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หน่วยบนนะคะหนึ่งสองสามนะคะสี่ห้าหกนะคะเราก็ลงเด่นไปให้แล้วเนาะเด่นบนนะคะก็คือสอง สอง สาม สี่ ห้านะคะสอง สาม สี่ ห้านะคะ ทุกคนอะไรที่ติดสองอะไรที่ติดสอง สาม สี่ ห้านะคะ เราก็จะเน้นให้หมดนะคะ มาดูนะคะ จับคู่นะคะห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหกนะคะหกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหกนะคะเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหกนะคะแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกนะคะศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หกนะคะ ทุกคนนะคะ ตัวนี้นะคะ งวดก่อนนี่เข้าเจ็ดเจ็ดนะคะ แต้มสี่นะคะ แต้มไม่พลาดค่ะ งวดก่อนนี่แต้มเข้าทั้งสองตัวสามตัวนะคะสองตัวสามตัวนะคะ แล้วก็สองตัวบนสองตัวล่างสามตัวบนนะคะ ทุกคนนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันกับคลิปแต้มนะคะ เดี๋ยวไปเฮ็ดแต้มกับไปเฮ็ดแต้มกับดับให้ก่อนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ